นายประจักษ์แสงหานเบอร์สามว่าที่ผู้สมัครนายกอบตนาเกาะอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นายประจักษ์แสงหานเบอร์สามนโยบายพัฒนานโยบายเร่งด่วนนายประจักษ์แสงหานเบอร์สามส่งเสริมให้เกษตรกรหันมาปลูกพืชทดแทนนายประจักษ์แสงหานเบอร์สามส่งเสริมพัฒนากลุ่มสตรีเยาวชนผู้สูงอายุและผู้ด้อยโอกาสนายประจักษ์แสงหานเบอร์สามจัดหาแหล่งกำจัดขยะให้ถูกสุขลักษณะนายประจักษ์แสงหานเบอร์สามชัดเจนมีประสบการณ์ทำงานเป็นเห็นทุกปัญหาอาสารับใช้ไทยนาเกาะ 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 นายประจักษ์แสงหานเบอร์สามว่าที่ผู้สมัครนายกอบตนาเกาะอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นายประจักษ์แสงหานเบอร์สามนโยบายพัฒนานโยบายเร่งด่วนนายประจักษ์แสงหานเบอร์สามส่งเสริมให้เกษตรกรหันมาปลูกพืชทดแทน นายประจักษ์แสงหารเบอร์สามส่งเสริมพัฒนากลุ่มสตรี เยาวชน ผู้สูงอายุ และผู้ด้อยโอกาส นายประจักษ์แสงหารเบอร์สามจัดหาแหล่งกำจัดขยะให้ถูกสุขลักษณะ นายประจักษ์แสงหารเบอร์สามชัดเจน มีประสบการณ์ทำงานเป็น เห็นทุกปัญหา อาสารับใช้ไทยนาเกาะ นายประจักษ์แสงหารเบอร์สามว่าที่ผู้สมัครนายกอบตนาเกาะอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นายประจักษ์แสงหารเบอร์สามนโยบายพัฒนานโยบายเร่งด่วนนายประจักษ์แสงหารเบอร์สามส่งเสริมให้เกษตรกรหันมาปลูกพืชทดแทนนายประจักษ์แสงหารเบอร์สามส่งเสริมพัฒนากลุ่มสตรีเยาวชนผู้สูงอายุและผู้ด้อยโอกาสนายประจักษ์แสงหารเบอร์สามจัดหาแหล่งกำจัดขยะให้ถูกสุขลักษณะนายประจักษ์แสงหารเบอร์สามชัดเจนมีประสบการณ์ทำงานเป็นเห็นทุกปัญหาอาสารับใช้ไทยนาเกาะ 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 นายประจักษ์แสงหารเบอร์สามว่าที่ผู้สมัครนายกอบตนาเกาะอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นายประจักษ์แสงหารเบอร์สามนโยบายพัฒนานโยบายเร่งด่วนนายประจักษ์แสงหารเบอร์สามส่งเสริมให้เกษตรกรหันมาปลูกพืชทดแทน นายประจักษ์แสงหารเบอร์สามส่งเสริมพัฒนากลุ่มสตรี เยาวชน ผู้สูงอายุ และผู้ด้อยโอกาส นายประจักษ์แสงหารเบอร์สามจัดหาแหล่งกำจัดขยะให้ถูกสุขลักษณะ นายประจักษ์แสงหารเบอร์สามชัดเจน มีประสบการณ์ทำงานเป็น เห็นทุกปัญหา อาสารับใช้ไทยนาเกาะ